มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า เผย มรสุม 29 สิงหาคม ถึง 2 กันยายนนี้ ทำให้เกิดฝนตกเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 ระบุนะคะว่าการคาดหมายในช่วงวันที่ 27 28 สิงหาคม 2565 ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน และลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 29 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก อ่าวไทย และภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนตลอดช่วง โดยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะคะ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 29 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 นี้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ ภาคเหนือในช่วงวันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2565 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 29 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ค่ะ ภาคกลางในช่วงวันที่ 28-29 สิงหาคม 2565 นี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 30 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกนะคะในช่วงวันที่ 27-28 สิงหาคม และวันที่ 1-2 กันยายน 2565 นี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 29 ถึง 31 สิงหาคม 2565 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนทะเลนะคะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ในช่วงวันที่ 27 ถึง 29 และ 30 สิงหาคม 2565 และในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2565 ถึง 31 สิงหาคม และ 2 กันยายน 2565 ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม 2565 นี้ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง และในช่วงวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม 2565 นะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 27-29 สิงหาคม 2565 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ